ไปดูในเรื่องของการท่องเที่ยวกันนะคะ อธิบดีกรมท่องเที่ยวได้เปิดตัววังน้ำเขียวเมืองกระทิง ทำโป่งกระทิงยักษ์สร้างแหล่งอาหารสัตว์ป่า พร้อมกันนี้นะคะ ยังมีการฮือฮาด้วยนะคะ มีเจ้าทองดีโคลนนิ่งมาแล้วนะคะผลักดันให้เป็น Unseen Green Thailand แหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศเป็นหมู่บ้านกระทิงค่ะ ที่บริเวณจุดสกัดเขาสูงเขาแผงม้า เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาแผงม้า บ้านคลองทรายอยู่ที่ตำบลวังน้ำเขียวค่ะนายจาตุรนต์ภักดีวานิชอธิบดีกรมการท่องเที่ยว ได้ร่วมกับอำเภอวังน้ำเขียว นายอนบบัวนวลหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาแผงม้า นายพงเทพมาลาชาสิงห์ประธานชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยววังน้ำเขียว กรมการท่องเที่ยว ชมรมจักรยานเพื่อการท่องเที่ยว ชมรมฮักเขาใหญ่ นักเรียนโรงเรียนบ้านบุไผ่โรงเรียนบ้านคลองทราย โรงเรียนปากช่อง กลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านคลองทรายผู้นำชุมชนและชาวบ้าน ร่วมกันเปิดกิจกรรม วังน้ำเขียวเมืองกระทิงค่ะ เปิดเส้นทางกระทิง หมู่บ้านกระทิง และตำนานถิ่นกระทิง โดยการนำนักเรียนกว่า100 คน ร่วมกันทำโป่งกระทิงยักษ์นะคะ เพื่อสร้างแหล่งอาหารให้สัตว์ป่า ลดปัญหาสัตว์ป่าออกนอกพื้นที่มากัดกินพืชไร่พืชสวนของชาวบ้านค่ะ ภายหลังจากอธิบดีกรมการท่องเที่ยวและคณะร่วมกันเปิดนิทรรศการ ศิลปะเมืองกระทิง จากสตรีทอาร์ตสู่หมู่บ้านกระทิงณโรงเรียนบ้านคลองทราย สร้างเสียงฮือฮากับเจ้าทองดีโคลนนิ่งนะคะ เป็นกระทิงป่าวังน้ำเขียวขวัญใจนักท่องเที่ยวละค่ะ ก็ เตรียมพร้อมเชียร์นะคะ ให้ผลักดันเป็น Unseen Green Thailand ค่ะ แหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศหมู่บ้านกระทิง ก่อนจะร่วมประชุมระดมความคิดเห็นจากกลุ่มนักท่องเที่ยวชุมชน ผลักดันวังน้ำเขียวเมืองกระทิง และขับเคลื่อนท่องเที่ยวชุมชนเชิงนิเวศ มุ่งสร้างรายได้ให้ชุมชนแบบยั่งยืน ต่อมาค่ะได้ไปเปิดป้ายหมู่บ้านกระทิงบ้านคลองทราย ณ ลานวัด ในคำว่าบวร บ้านวัดโรงเรียน แล้วก็ ไปปิดท้ายนะคะ ด้วยการเปิดเส้นทางกระทิง ร่วมเดินทางไปดูกระทิงกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านคลองทรายอีกด้วยค่ะ อันนี้นะคะเด็กๆก็ได้ทำการเรียนรู้นะคะ วิธีการทำโป่งกระทิงเนี่ยทำแบบไหนนะคะ ซึ่งก็จะมีในส่วนของ พี่ๆนะคะ พี่ๆคุณลุงคุณป้านะคะ ก็จะมาสอนในการทำในครั้งนี้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียนด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการส่งเสริมให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกหวงแหนนะคะ ในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ที่เขาอยู่ด้วยนะคะ